เหรอ
วันนี้กินเลี้ยงวันเกิดค่ะ
วันเกิดใครอ่ะ
เนี่ยค่ะ
เออน้องคิว
Happy Birthday นะคะ น้องคิว น้องคิว
อายุเท่าไหร่แล้วน้องคิว
อายุเท่าไหร่คะ
ฮะ26เองเหรอ
คือการซีนอ่ะ
ทำไมอ่ะตุ้ย ทำไมเหรอคะ ตกใจ
ตกก็ตกใจ
อุ้ยปาก
ตกใจอายุไงกับสิ่งต่างๆที่มันต่อต้านกับอายุ
นี่วันนี้เรามีอุ้ย ผัดไทยจานใหญ่ด้วยค่ะเด้อ
TikTok อีกแล้ว
ปีกไก่
story
ฮะ เนี่ยค่ะ
เออน้อง
Happy Birthday นะคะ น้องคิว น้องคิว
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่คะ
ฮะ
เท่าที่ฟ้าเพิ่นให้อยู่นำกัน สิฮัก ให้มันดีที่สุดที่ฮักได้ บ่ฮู้ดอกสิเกิดอิหยัง